สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นการอัปเดตในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในรอบวันนะครับมาอัปเดตกันในช่วงเย็นๆนะครับ ก็ช่วงเช้าอาจจะมีความล่าช้าอย่างที่ผมบอกไปครับก็อัปเดตเท่าที่มีนะครับเท่าที่ผมเห็นนะฮะณเวลาที่ผมเห็นก็มีเท่าไหร่ผมก็เอามาเท่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามีการชูเสื้ออะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมก็จะมา confirm ให้ในคลิปถัดไปอย่างที่ผมบอกกันไปนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแยกให้ด้วยครับบางข่าวก็ gossip บางข่าวก็ official กันไปนะครับ อ่ะทีนี้เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจสนุกตื่นเต้นสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับเรามาเริ่มกันนะฮะมีข่าวอะไรกันบ้างข่าวแรกครับเป็นข่าว Official นะครับข่าว Official ค่อนข้างเยอะมากครับช่วงนี้ฮะก็ล่าสุดเนี่ยเป็นทางกองซาโล อิกัวอินเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาร่วมทีม chelsea เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสัญญาการยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบฤดูกาลนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ happy นะครับ chelsea ก็ happy แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัลบาโร โมราต้าต้องรอดูกันครับว่าจะไปไหนแต่ว่าข่าวสกายปอร์ตรายงานมาล่าสุดบอกว่า น่าจะไป ในเรื่องของแอตมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไม่มีการยืนยันนะครับณเวลานี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีการ confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะมา Official ในคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้เท่าที่ผมดูณตอนนี้มันมีความคืบหน้าเท่านี้เท่านั้นนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปครับนี่คือดีล ที่ peak ที่สุดในรอบวันเลยนะครับ โอเคยินดีกับทาง chelsea ด้วยแล้วกันนะครับส่วนดีลที่สองนะครับเป็นข่าว Official เช่นเดียวกันนะครับเป็นข่าวของทางเฟรงกี้เตยองนะครับ อ่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งของทางอาแจกครับได้ ย้ายเข้ามาร่วมทีมบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืมก็ค่าตัวเนี่ยนะครับเจ็ดสิบห้าล้านยูโรนะครับบวกกับโบนัสอีกสิบเอ็ดล้านยูโรนะครับโอ้โหค่าตัว วัยเพียงแค่ เอ่อไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับนะก็โอ้โหมีค่าตัวที่สูงมากยี่สิบเอ็ดปีนะครับค่าตัวเนี่ย รวมๆกันดูแล้วกันนะครับก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านประมาณนั้นครับเกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านยูโรนะซึ่งเป็นข่าวเชื่อมโยงกันมายาวนานมากครับสำหรับเฟรงกี้เดยองเป็นข่าวทั้ง พี เอส จี เป็นข่าวทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูผลสุดท้ายเนี่ยผมก็บอกมาตลอดนะครับว่า เฟรงกี้เดยองไปบาร์ซ่าแน่ๆนะครับเพราะว่าคือบทสัมภาษณ์รวมไปถึงข่าวมันถาโถมไปที่บาร์ซ่าเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ได้ตามความหวังของบาร์ซ่านั่นเองนะครับส่วน เดลิกจะย้ายมาไหมซึ่งตอนนี้เดลิกยังยืนยันนะครับว่าเขายัง happy กับทางอาแจกแต่ในช่วงหลังจากจบฤดูกาลต้องรอดูกันครับว่าจะย้ายตามเพื่อนร่วมทีมของเขาคนนี้มาหรือเปล่านะครับนะรอดูกันต่อไปในเรื่องนี้ครับนี่ก็เป็นดีลมหากาพย์ที่สองนะครับเป็น big deal ที่สองนะครับที่มีการเซ็นสัญญากันออกมานะครับก็ยินดีกับทางบาร์ซ่าด้วยอีกหนึ่งดีลนะครับ หลังจากที่คว้าโบเต็งมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ส่วนดีลที่สองดีลที่สามนะครับโอ้โหสับสนกันไปนะครับดีลที่สามเนี่ยเป็นดีลของทางเอซีมิลานนะครับประกาศคว้าตัวเปียเต็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกองหน้ารายนี้หลังจากที่ปล่อยกอนซาโล อิกวาอินไปให้ทาง chelsea นะครับก็คว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาทดแทนโดยทันทีครับค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรครับถือว่าไม่แพงอะไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็กดไปหลายสิบประตูแล้วครับสิบเก้าประตูให้กับทางเจนัวจาก การลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกม ให้กับทางเจนัวรวมกันทุกรายการนะครับย้ำนะฮะว่ารวมกันทุกรายการก็สิบเก้าประตูครับยิงเกินครึ่งไปแล้วนะครับเกือบเกือบอัตราการลงสนามอ่ะที่ระบุกันออกมา ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ต้องรอดูกันแบบยาวๆครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับบางที ซื้อมาแล้วมันก็อาจจะแป๊กได้นะครับไม่ไม่ได้ดีเหมือนตอนอยู่เจนัวก็ได้นะครับ อ่าก็อีกอย่างหนึ่งก็ คือเพิ่งขึ้นมาดังด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะรอดูกันต่อไปนะครับในเรื่องของดีลนี้นะฮะ จะประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่ที่แน่คือยินดีกับทางเอซีมิลานด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งดีลนะครับที่มีการ confirm แบบ Official นะครับก็เป็นมาริโอบาโลเตลลี่เนี่ยย้ายร่วมทีมมาร์เซย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ก็แยกทางกับนีสนะฮะแล้วก็ทางนักเตะเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่าจะกลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยแต่ผลสุดท้ายเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่กับทางมาร์เซย์นะครับใน ลีกฝรั่งเศสนะครับมีข่าวกับนิวคาสเซิลก็มีนะครับแล้วก็เวสต์แฮมก็มีแต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เลือกกลับมานะฮะ อืมก็ว่ากันไปครับนี่คือสี่ดีลแบบ Official นะครับตั้งแต่ดีลของกอนซาโล อิโกอินลากยาวมาถึงมาริโอ บาโลเตลลี่นะครับ ส่วนข่าวอื่นครับที่มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับลองลงมาเนี่ยนะครับเป็นข่าวของอะไร ก็เป็นข่าวของอีวานเปริซิชนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลานครับแนวรุกรายนี้ก็ล่าสุดมีข่าวออกมาว่าอินเตอร์มิลานตั้งค่าตัวของอีวานเปริซิชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับประมาณนั้นครับซึ่ง ถามว่าแมนยูอาจจะมีความเกี่ยวข้องไหมตามสื่อ เอ็ม อี เอ็น ที่มี ความน่าเชื่อถือเนี่ยเขาบอกว่าก็อาจจะมีข่าวเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าแมนยูเคยให้ความสนใจอีวานเปริซิชแต่ว่าเราต้องย้อนไปครับว่าตอนนั้นเนี่ยแมนยูมันอยู่ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แต่ตอนนี้อยู่ในยุคของโอเล่กุนนาโซชาเพราะงั้นต้องรอดูกันครับ สี่สิบ ล้านยูโรนะฮะสำหรับมิดฟิลด์ตัวเก่งแนวรุกตัวเก่งของอินเตอร์มิลานวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าวต่อมานะครับก็ยังค้างคาอยู่กับทาง Manchester United นะครับ ตามรายงานที่ออกมาครับในเรื่องของทางแบ็กไวนะครับซึ่งเป็นเอ่อมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทาง พี เอส วี ครับเนี่ยฮะท่อนนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าข่าวจากสื่อ Independent เนี่ยเขายกมาหลายๆหลายๆสื่อเอ่อ หลายๆสำนักนะครับหลายๆข่าวของแมนยูแต่ว่า เอ่อเอาให้เราดูประโยคนี้ดีกว่านะครับที่มันชัดเจนเขาบอกว่า ก็แมนยูให้ความสนใจนั่นแหละ แล้วก็มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาสรุปมานะครับ แต่ว่าผม ดูแบบข้อมูลแบบฉบับเต็มมาละ เขาบอกว่าแบ็กไวเนี่ยอาจจะเลือกไปแมนยูซะมากกว่านะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยแมนยูอาจจะมีการโน้มน้าวแล้วก็ดึงตัวนักเตะไปร่วมทีมมากกว่าที่จะเป็นสโมสรอย่างอินเตอร์มิลาน สเปอร์ เวสต์แฮม บอร์นมัธ โตริโน บอกโด หรือว่าเรอัลโซซิดัดมากกว่านะครับ เพราะว่า คือให้ความสนใจจริงจังมากกว่าอะไรประมาณนั้นครับ นี่คือข่าวที่ออกมานะครับ เป็นข่าว gossip อ่ะ ก็รอดูกันต่อไปครับ ในเรื่องของการเสริมทัพของแมนยูยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับ อืม แล้วก็ประเด็นข่าวต่อมานะครับ เป็นในเรื่องของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ตามรายงานที่ออกมาครับ หลังจากที่มีการปล่อยคริสเตียนพูลิซิชออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ได้มีข่าวออกมานะครับ ในเรื่อง ของทาง เอ่อ วิลฟรีดซาฮานะครับ วิลฟรีดซาฮาเนี่ยนะครับ ก็ มีข่าวว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ความสนใจครับ แล้วก็มีความต้องการที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาทดแทนคริสเตียนพูลิซิชครับ ซึ่งค่าตัว ตามที่รายงานออกมาน่าจะประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรได้นะครับสำหรับวิลฟรีดซาฮา แต่ว่าก็เป็นเรื่องยากหน่อยครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ว่านักเตะรายนี้เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเยอะมากนะครับ อย่างเช่นสเปอร์เนี่ย ตามจีบมาหลายซัมเมอร์แล้ว แต่ผลสุดท้ายคือทางเอ่อพาเลซไม่ปล่อยนะครับ แล้วก็นักเตะไม่ต้องการย้ายนะครับ ก็ ว่ากันไปตามนี้แล้วกันนะครับ ส่วนประเด็นต่อมานะครับ เป็นในเรื่องของทางอลิซากีนะครับ ก็ มีการยืนยันนะครับว่าเอ่อเอเวอร์ตันเนี่ยยืนยันต่อสื่อเลยนะครับว่าอลิซาเกเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายถึงแม้ว่าทาง เป เอส เช เนี่ยจะยื่นเข้ามาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ยื่นมา ยี่สิบสอง ล้าน สามสิบ ล้านก็ไม่ขายนะครับ อ่าก็ชัดเจนกันดีครับ ตามจริงมันยืนยันหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่า ต้องเข้าใจคำว่า เป เอส เช ครับ มีความตามตื้อ มีความโน้มน้าวนะครับ อยากได้นักเตะรายนี้เข้าร่วมทีมเขาก็มีการติดต่อเข้ามาแบบเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันไม่มีความต้องการก็ตามนะครับนะก็ว่ากันไปนะฮะตามนี้นะครับ ส่วนประเด็นข่าวต่อมานะครับ เป็นในเรื่องของเอเวอร์ตันซัวอาเรสนะครับ มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็เป็นข่าวที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็มีข่าวเชื่อมโยง นอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยนะครับ แต่ว่า ก็รู้สึกว่า ข่าวแค่มีแค่เอ่อแค่มีว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจเฉยๆยังไม่มีความคืบหน้า อะไรมากมายนะครับว่าถึงขนาดที่เอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปยื่นข้อเสนอแบบนั้นก็ยังไม่มีนะครับ มีแค่เพียงว่าเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้มองไว้อยู่ใน list รายชื่อ หรือว่าให้ความสนใจประมาณนั้นนะครับเออก็มีข่าวความคืบหน้าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับในเรื่องของกิลสันมาตินนะครับ หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของกิลสันมาตินเนี่ยนะฮะ กับทางพวกอาร์เซนอลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ นิวคาสเซิลก็มาร่วมแจมอีกแล้วนะครับ อย่างที่ผมรายงานมาทุกคลิปครับ นิวคาสเซิลเนี่ยชอบไป ชอบไปแจมพวกทีมใหญ่ๆในยุโรปในการซื้อตัวแล้วมันก็ซื้อตัวยากอะนะฮะ นิวคาสเซิลไปล่าสุดเนี่ยก็ไปสอบถามกับแอตมาดริดนะครับในการปล่อยคิวสันมาตินเนี่ยถ้าเกิดแอตมาดริดเขาได้โมราต้าใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปแหละพอได้โมราต้าปุ๊บเขาก็ต้องปล่อยพวกนักเตะที่มีอยู่นะครับบางรายในตำแหน่งแบบคล้ายๆกัน ก็คิวสันมาตินมี list รายชื่ออยู่ในหนึ่งอ่าหนึ่งรายชื่อนั้นนะครับที่ทางแอตมาดริดเตรียมที่จะปล่อยนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลสอบถามไปแล้วแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้คำตอบนะครับว่าเอ่อทางนักเตะเนี่ยจะเลือกย้ายมาหรือเปล่า หรือว่าทางแอตมาดริดจะปล่อยนักเตะรายนี้หรือเปล่านะครับรอดูกันต่อไปในเรื่องนี้นะครับ ประเด็นต่อมาครับก็ยังอยู่ในส่วนของทางนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลก็กำลังให้ความสนใจนักเตะของทางโมนาโกนะครับอย่างอันโตนิโอปาเลอ่าปาเลค่านะครับเกือบไปปาเลล่าซะแล้วนะครับ อันโตนิโอปาเลค่านะครับซึ่งเป็น แบ็กซ้ายนะครับที่ทางนิวคาสเซิลให้ความสนใจอยู่นะครับก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับอยู่ในช่วงแบบให้ความสนใจเฉยๆนะครับตามรายงานของสกายปอร์ตนะครับทั้งสองข่าวของนิวคาสเซิลเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับก็เป็นการ confirm อีกข่าวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับล่าสุดวัตฟอร์ดก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าดูโคเร่คงจะอยู่กับทางวัตฟอร์ดต่อไปนะครับโดยถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง พี เอส เช ก็ตามนะครับ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือ พี เอส เช มักจะแป๊กนะครับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในการซื้อตัว ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออดิซ่าเกรหรือว่าดูโคเร่ที่เขาอยากได้ครับถึงแม้ว่าดูโคเร่มีความต้องการนะที่จะย้ายออกแต่ว่าดูเหมือนว่าถ้าจะย้ายออกเนี่ยคงจะเป็นในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้มากกว่านะครับตามข่าวที่ออกมาครับเพราะว่า ทางวัตฟอร์ดต้องการให้อยู่กับทีมต่อไปนะฮะอืม ก็ประมาณนี้นะครับแต่ถึงอย่างไรเวลา ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะยังพอมีเหลือนะครับเพราะงั้น ยังมีการโน้มน้าวแบบต่อเนื่องนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะถึงแม้ว่าวัตฟอร์ดจะบอกปัดก็ตามนะฮะ อ่าทีนี้ข่าวสุดท้ายนะครับผมก็ลืมใส่มาเลยนะครับเป็นในข่าวของ เซดริกซัวเรสนะฮะ แบ็คของทางเซาท์แฮมป์ตันครับมีข่าวเชื่อมโยงว่ามีการพูดคุยแบบไปไกลแล้วนะครับ การเจรจาแบบขั้นสูงแบบใกล้ที่จะย้ายอะไรประมาณนั้นครับใกล้ที่จะประสบความสำเร็จดีกว่านะครับคือ เอาเป็นว่าก็อยู่ในขั้นตอนที่ เจรจาแบบ สุดๆแล้วอะนะครับที่แบบจะได้ข้อตกลงแล้วว่าจะโอเคไหมหรือว่าไม่โอเคหรือว่าดิวล่มนั่นแหละนะครับหรือว่าเอ่อสัญญาโอเคสำหรับทั้งสองฝ่าย ซึ่งตามรายงานเนี่ยนะครับก็ทางอินเตอร์มิลานให้ความสนใจมานานแล้วนะครับแล้วก็ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีม อีกด้วยนะครับแบบจริงจังด้วยนะฮะในรอบนี้เพราะว่า เอ่ออินเตอร์มิลานเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาให้ความสนใจพวกมาเตโอดาเมียนมันก็ไม่ชัดเจนนะครับให้ความสนใจวาเลนเซียก็ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับเพราะงั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายซะเลยมาให้ความสนใจเซดริกซัวเรสซึ่งมันน่าจะง่ายกว่านะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็อัปเดตเท่าที่มีแล้วกันนะครับอ่ะก็ ว่ากันไปตามนี้นะครับคิดเห็นกันอย่างไรนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับพวกเดียว Official ด้วยแล้วกันนะครับอย่าง chelsea บาร์เซโลน่าเอซีมิลานหรือว่ามาร์เซย์นะครับ ส่วนทีมอื่นๆต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้แบบเรื่อยๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจสนุกตื่นเต้นสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ